สวัสดีครับ กลับต่อจวคราวนี้โชคดีโชคดีได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่า เจอนางฟ้าถือไม่เรียวอันยาวอีแวนเพื่อนเก่าเดี๋ยวนี้เป็นครูคนใหม่ ตอนเคยวิ่งเล่นไล่จับ แอบหลับวิชาภาษาไทย เดี๋ยวนี้เธอน่าเลื่อมใส ทุ่มเทหัวใจสอนเด็กไทยแดนกันดาร ผ่องผาดมาเข้มยิ่งนักน่ารักน่ารักยามจับชอกเขียนกระดานเป็นแม่พิมพ์ที่ชาติต้องการท่าทางมุ่งมั่นเป็นคุณครูแสนดี โรงเรียนถึงแม้จะเก่า โต๊ะเก้าอี้ก็โทรมเต็มที ยังไงก็ยังดูดีถ้าแม้ว่ามีคุณครูที่งามน้ำใจ สวัสดีครับ คุณครูคนใหม่ รับลูกศิษย์อีกสักคนจะได้ไหมจะขอเรียนวิชาภาษาใจ ได้ไหมครับคุณครู ได้โปรดเก็บอกเก็บใจ อย่ายกให้ใครเมื่อยามที่ผมไม่อยู่ โอกาสหน้าจะรีบกลับมาหาครู มากินมาอยู่ที่บ้านเราเรื่อยไป จะพาทั้งแม่ทั้งพ่อ มาสู่ขอคุณครูจะได้ไหม แต่งงานด้วยกันวันใดจะให้คุณครูคนใหม่สอนทั้งวันทั้งคืน สวัสดีครับ คุณครูคนใหม่ รับลูกศิษย์อีกสักคนจะได้ไหมจะขอเรียนวิชาภาษาใจ ได้ไหมครับคุณครู สวัสดีครับ คุณครูคนใหม่ รับลูกศิษย์อีกสักคนจะได้ไหมจะรักจริงรักเดียวตลอดไปได้ไหมครับคุณครู ได้ไหมครับคุณครู
นึกว่ามารายงานตัวผมหมดเลย เอาไว้ไง ก็เอาไว้หมดสิ แต่ส่วนใหญ่เป็นครูต่างจังหวัดไม่ใช่ครู
ทุกท่านนะครับที่มาส่งคุณครู ปวรรณรัตน์นะครับเชิญที่ห้องสมุดเลยนะครับเชิญครับ โรงเรียนวัดดอนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเชิญที่ห้องสมุดท่านทำธุระส่วนตัวก็อยู่ทางด้านหลังอาคารนะครับ เออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือวอสิบสองเลยใช่ไหม
แต่ถ้าพอพี่ชัยให้เขาจะรับไปหมดนี่แน่
ของโรงเรียนบ้านชัฏฝางทุกทุกท่านด้วยความยินดีครับ เอออยากจะแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับบุคลากรของโรงเรียนวัดดอนรังนกประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งท่านผู้อำนวยการบงกชพรหมีครับ ช่างภาพที่ถ่ายภาพอาจารย์คงธัช อาจารย์รัตดาวันรักษาจันทร์ครับ อาจารย์ถาวรกุลวัฒนนาค คุณครูอัตราจ้างคุณครูแป้งคุณครูที่ ธิดาภาชมกุลนะครับ ช่างไม้สี่ครับคุณสำเนาสิริเมืองครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผู้อยู่ผู้ช่วยสุวรรณทาเสือ
นิดนึง รู้สึก ก็ ขอแสดงความ ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ชาวคณะ ท่านผู้อำนวยการ ชื่ออะไรนะ แหมท่องไว้ตั้งนานเนี่ยแต่รู้จักกันนานท่านพิชัย นิยมรส ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษเกือบเชี่ยวชาญแล้ว อย่างไกลแล้วเดี๋ยวให้เลยก็พร้อมกับคณะครู โรงเรียนบ้านชัฏฝาง แห่งอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทของเรา มีแต่คณะครูมาทุกท่านมีกรรมการอะไรบ้างไหม มีแต่คณะครูหมดเลยโอ้เดี๋ยวจะยกไม่รู้ว่าจะยกให้โรงเรียนหมดเลยหรือเปล่า คือสังเกตดูแล้วมีแต่ น้องๆรุ่นหนุ่มสาวไฟแรงทั้งนั้นเลยก็ขอ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาส่งเพื่อน เพื่อนชื่อนะอาจารย์ คุณครูปวรรณรัตน์ ร่องมรุดอาจารย์มนคุณครูมนอยู่นานสุดก็ขอให้ อยู่อย่างนานแล้วก็ทางพี่ๆก็จะเป็นขวัญกำลังใจ ให้อย่างดีขอให้อยู่กันแบบพี่น้อง อยู่สำรวจแล้วอายุก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าห่างจากลูกชายแค่สองปี พูดได้ว่าเป็นรุ่นลูกก็ว่าได้ ลูกชายอายุยี่สิบเจ็ด สองปีก็ถือว่า เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะ คือพูดนานหน่อยพูดอะไรคือไม่ได้ล่างมาก่อนพูดอะไรนึกได้นะเป็นเป็นเป็นกันเองไปก่อนจบสวนสุนันทา จบเอกวิทยาศาสตร์ปกสสูงสมัยก่อนเขาเรียกปกสสูงรุ่นนี้คงไม่มีแล้วเนี่ย เนาะเขาเรียกประกาศนียบัตรวิชาชีพครูชั้นสูง เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็ไปสอบบรรจุ
วันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณครูมน ปวรรณรัตน์ ร่วมมรุษที่ได้ย้ายเข้ามาใกล้บ้าน ผมเองก็คุ้นเคยกับท่านผอมานาน ครับถ้าท่านอยู่ท่านก็เป็นผู้ชาผมเพราะว่าท่านผ่านเป็นผู้ช่วยศึกษาแล้วก็ยุบมาเป็นสปปแล้วท่านก็มีโอกาสเลือกเป็นผู้ช่วยรองเขตแต่ว่าไม่ไปนะครับพี่เขาขาวเชื้อเดียวกันบ้านเดียวกันนะฮะสายใต้ก็สนิทสนมไปทานเลี้ยงที่ไหนก็จะนั่งโต๊ะเดียวประจำนั่งหุงข้าวอยู่ นะทั้ง สามีด้วยแล้วก็พี่ด้วยแล้วก็พี่เขาก็มีน้องลูกสาวเป็นนายร้อยตำรวจผู้หญิง ก็ไปจ้าเอ๋กันที่ ติดดาวบ้างรับดาบบ้างที่สามพราน ผมก็ไปกับหลานสาวผมเช่นกัน แต่หลานสาวผมรุ่นน้องแต่ก็พี่เขาก็มีอุบัติเหตุมาตก ที่รุ่นเดียวลูกสาวอาลูกสาวของพี่ชายนะครับตอนนี้ก็อยู่พอจุดนี้ของพี่อยู่แล้วไปยกแล้ว แต่คุณแม่ก็ป่วยตั้งแต่ตัวเองยังไม่ได้พิสูจน์ แล้วก็พอพิสูจน์ก็แม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ด้วยแล้วก็ลูกก็เล็กนะครับ เมื่อได้รีบย้ายผมก็ดีใจแต่ว่าเสียดายไม่เสียดายดีคนที่ทำงานดีห้องเรียนอาจจะอ้านมีหมวดหมู่ครบครบครันน่าอยู่น่าอาศัย นะตอนบ่ายๆได้พอไปนอนได้อยากนอนกันห้องเล็กๆครับเขาก็ทำดีผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการจัดโรงเรียนพระราชทาน อ่าระดับฟังเด็กว่างเลี้ยงอยู่ทุกวันก็ไหว้วานช่วยหน่อยแต่ตัวสวยอยู่บ้าน เรียกไอ้น้องรักนะ นะครับเอกภาษาไทยนะครับที่ใช้เราไปสอนอนุบาลก็เคยช่วยครูคนครูนาเอาเป็นเอาครูรักเล็กเล็กกว่าเนาะ ครูนา นะครับ ครูนาที่ก็เป็นหัวหน้างานประถมก่อนประถมนะครับเขาก็ ทำนำทีมพระราชทานได้นะ แล้วก็คุณครูปวีนามีโอกาสย้ายที่สูงเพราะบ้านอยู่โคกสำโรง ผ่านไปแถวนี้นะ บ้านมีโคกสำโรงวิทยาศาสตร์ครับ นนก็ครูแฟงก็เป็นเชื้อสายใต้กันพ่อเอกคณิตศาสตร์อยู่อยุธยาคนละนองพ่อนะ นะครับก็ ทำได้เขียนย้ายไปแล้วจากจังหวัดอยุธยายังไม่รับเลย นี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็นามสกุลดังอีกชวนคนบ้านผมตะบี่ มาได้ก็มามีแฟนเป็นเถ้าแก่รถทุกตีแมคโครนะก็เลยพามาเป็นครูพี่เลี้ยงบอกว่าหน่อยจบเทคโนโลยีเอกคอมพิวเตอร์มาช่วยหน่อยที่มันต้องเป็นเถ้าแก่เนี้ยหรอกเถ้าแก่เนี้ยไปแมคโครเนี่ย แต่งตัวไม่สวยนุ่งแต่เกงยีนนะมันบอกอยู่โรงเรียนอนุบาลหน่อยก็เดี๋ยวนี้ก็ รับวันละสามร้อย เดี๋ยวนี้ไว้เข้าวันละหน่อยเพิ่งมาใหม่จากลำปางนะแต่ตำแหน่งนี้ว่างมาเกือบปีนะนี่ประถมมาสอนปหนึ่งนะครับก็ มาใหม่ๆเห็นสอนทุกตอนเย็นนะสอนต้องเสริมนานาเจ้าเป็นยังไงก็ไม่รู้ อ่านิสัยดีดูตาตาผมก็อยู่บ้านบ้านผมฟรีผมมีรีสอร์ทอยู่นิดนึงนะถ้าอยู่ฟรี กัน พักมาอาศัยพวกที่โรงเรียนครูที่อยู่แน่นมีบ้านพักตามให้แล้วก็ยังไม่พอนะ ชื่อว่าคุณครูต้อมครูแอนครูแอนครูแอนคนอุทัยธานีนี่ก็อยู่บ้านผมเหมือนกันอีกหลังหนึ่งนะ อ่าก็อยู่คู่กัน เพิ่งมาที่การพร้อมกับเอกปฐมวัยนะครับ ต่อไปก็ครู เจี๊ยบอะไรก็เจี๊ยบคนอ่างทองคนโพทองนะครับก็ปฐมวัยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็คุณครูสมใจสวัสดีนะครับบ้านอยู่สิงห์บุรีนะสิงห์บุรีอินบุรีนะครับวัดไผ่ขาดไปรับเลยนะไปรับนะตั้งแต่พี่น้องเกียรติคนนครสวรรค์ก้าวเรียนชายอยู่มานานนะครับแต่ก็อยู่เป็นบรรจุครั้งแรกก็เป็นคนเดียวที่ที่เขียนย้ายถ้าพี่เขียนย้ายเมื่อไหร่ผมพังเลยเพราะบ้านอยู่ข้างเรียนนะแต่เขียนย้ายไปอยู่ตอนนี้ตัวนี้โอ้โหแสดงไม่ได้เรื่องราวก็ออกนะก็อยู่กันมาตั้งแต่บรรจุครั้งแรกนะครับ ปีที่สองศูนย์นะครับ กับรูพนักงานราชการที่พี่เขตตามหาอยู่เช่นกันนะครับ คนเนินขามในเนินขามนะครับมาที่ไหนก็ที่ต้องนั่งสองตัวก็ นะอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เอกลักษณ์ krukaew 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 เอกนิตศาสตร์พนักงานราชการเช่นกันนะครับ คนเดินขามเหมือนกันนะครับคุณครูแสงดาวเอกภาษาอังกฤษได้ย้ายแล้วก็จบไปบัญชีวัดกำแพงนะครับนี่ก็ปศสามแล้วละมาย้ายจากปราจีนบุรีมาได้ ถึงสองปีไหมเกือบเกือบเนาะ ได้ย้ายอยู่วัดกำแพง แล้วก็ครูต่อนะครับที่จังหวัดจะเรียกใช้เรื่องรำเมื่อคืนก็ไปรำที่ค่ายนะครับปิดเอกนาฏศิลป์ นาฏศิลป์ก็พนักงานราชการเช่นกันนะครับ ต่อไปก็ครูสมหวังนะครับครูหวังนี่ไปจบเก้าประโยคนะครับอันนี้ก็เป็นเณรเป็นพระนะพระประธานนะครับก็เป็นครูจ้างนะครับไม่อยากอยู่ในรุ่นยุ่งวุ่นวายได้อยู่ที่รวยสิบล้านได้ก็เป็นมหาเก้าประโยคอะ ไม่ชอบชอบทางโลก ชอบดูแลแรงนี้มากกว่าอยู่เป็นพระเป็นครูได้ น่ารักนะครับเขาก็ได้อยู่ในวัดนะ โอ้ มาแล้วปริญญาเก้านี่โอ้โหคนไปถวายวันเยอะเลย มารับวันละ มารับเดือนละหมื่นห้า นะครับสบายเลย การที่เขาไปก็ธุรการของโรงเรียนอยู่ชั้นสามเราที่นวลนะครับ อ่านี่ก็คุณรอที่นวล ลืมชื่อวันนี้เจ้าเจ้าหนึ่งเนาะ นี่ก็ คุณครู ปฐมวัยเอ้ยปฐม เอ้ยปฐมนะครับเพิ่งบรรจุได้มาไม่กี่เดือนนะ ประเมินได้กี่ครั้งก็ไม่รู้นะ ก็ครูหมูนะครับไปคุณครูมาที่นะครับก็ นี่คนจักรยาพนักงานราชการนะครับมารักษาตัวใหญ่ เลี้ยงกินข้าวเปลืองวันๆเยอะเลย เป็นหม้อๆนะตัวใหญ่มารักษาออกกำลังกาย ก็คุณครูมนก็ได้ มอบเรียบร้อยแล้วครับก็หมดสิทธิ์จะติดผมเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ขอฝากท่านผออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มีอะไร อ่า เอาครูแจ้ครูแจ้คนสวย ผู้หญิงก็อายุมากกว่าเขา พศสามก็คนนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเลขาผมเป็นส่วนใหญ่จะประชุมเจอผมขี้เกียจประชุมให้เขาประชุมแทนนะเขาก็จบ ปริญญาหลายใบปริญญาโทก็หลายใบที่กำลังไปโทโทอีกหลายใบแล้วกำลังด็อกเตอร์ใกล้จะจบแล้วด็อกเตอร์มาด้านคามแล้วจะไปต่อโทอนุบาล บริหารการศึกษาก็จบจบหลายใบชอบเรียนนะครับชอบเรียนที่ชอบเที่ยวไม่รู้นะ ก็ไปเรื่อยตอนนี้ไปเรียนด็อกเตอร์อยู่ด้วยปริญญาโทของที่พระนครแล้วก็ที่ ด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยคามก็ใกล้จบแล้วนะนะกำลัง ทำอะไรผมเรียกไม่ถูกนะเพราะเรามันจบแค่ปริญญาโทเล็กๆนะ ก็เป็นคนที่อยู่มาหลายปีกันไม่ได้ย้ายเพราะว่าเขาก็จะเด่นในเรื่องของการงานต่างๆก็จัดเจอเขาเรื่อยปีนี้ก็เห็นพาได้ไปที่ นนทบุรีอีกรายการหนึ่งนะครับก็ทั้งจังหวัดก็จะรู้จักไหว้วานใช้เขาเรื่อยนะครับเพราะนั้นก็ มีโอกาสแนะนำแค่นี้นะที่แล้วยาวกันเนาะ ก็อาศัยผมด้วยกันเลยนะครับสีขาวก็ทุกอย่าง ก็นับถือกันมาตลอดก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ท่านผอก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมาก
ค่ะ ก็ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผอ.พิชัยนะคะ แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านชัฏฝางนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ ที่เป็นขวัญกำลังใจมาส่ง แล้วก็ อ่า ขอกราบสวัสดีผอ.บงกฎนะคะ แล้วก็คณะครูโรงเรียน วัดดอนรังนกนะคะ ก็หนูก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็แนะนำฝึก หนูได้นะคะ มีอะไรก็ตักเตือนบอกกันได้ค่ะ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ แต่ก็ยังคิดถึงที่เดิมอยู่ ก็ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเป็นธรรมดาของคนที่ย้าย เมื่ออยู่ที่ไหนเมื่อมีความผูกพัน ความปลื้มปิติ ความระลึกความนึกถึงเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในบ้านชัฏฝาง แต่ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้ย้ายมาอยู่ใกล้บ้านการเดินทางจากกองบินสี่ มา โรงเรียนวัดดอนรังนกนี่ประมาณ หกกิโลเจ็ดกิโลเท่านั้นเองนะครับมีสิ่งใดที่มันหนักใจหรือ ทำอะไรแล้วกลัวจะผิดจะถูกกันปรึกษาได้ทางพี่ๆโรงเรียนวัดดอนรังนกยินดีรับฟังความคิดเห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับท่านผอ.พิชัยคณะครูทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติกับน้องได้เดินทางมาส่งให้เกียรติกับโรงเรียนวัดดอนรังนกที่มาร่วมส่ง คุณครูปวรรณรัตน์อย่างคับคั่งด้วยความยินดีนะครับโรงเรียนวัดดอนรังนกจะดูแล คุณครูมนให้ดีเหมือนที่ท่านดูแลอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ที่นี่ก็ประทับใจนะวันแรกที่ครูมาก็เด็กๆน่ารักเห็นช่วยคุณครูเขาขัดองค์พระอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าปออะไรตัวน้อยๆวันที่คุณครูมาเป็นวันเป็นวันอังคารนะคะวันอังคารก่อนโรงเรียนหยุดวันลอยกระทงวันที่เก้า น่ารักมากนางสาวปวรรณรัตน์ ร่องมรุดนะคะ คุณครูพักอยู่ที่กองบินสี่รู้จักไหมกองบินสี่ รู้จัก <laughs> วันนี้นะคะก็เป็นวันเปิดงานวันแรก ที่โรงเรียนเราก็ได้ไปวิ่งด้วยใช่ไหมร่วมขบวนกับเขา อ่า นะคะ
เรียนของเราตั้งแต่ที่สิบเอ็ดนะครับวันนั้นก็ โรงเรียนได้ต้อนรับ ไปส่วนหนึ่งแล้วจากคณะครูบ้านชัฏฝางซึ่งมาส่งกันเป็นจำนวนมากมาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีของโรงเรียนวัดดอนรังนก เรามี แขกผู้มีเกียรติ สามสี่ท่านได้ให้เกียรติมาต้อนรับ เพราะนั้นเอาไปไปไหน
แป้ง
กล่องแป้งอยู่นี่
ไปโทรบอก
อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็จากวันนั้นคณะครู อาจารย์ดำเนินเกติยกุลคุณครูที่โรงเรียนหนองตะคำนะครับวิทยากรลูกเสือประจำจังหวัดชัยนาทนะครับ ครูปอยองน้อย นะครับ กรรมการที่ปรึกษาโรงเรียนวัดดอนรังนกนายช่างประจำโรงเรียนของเรานะครับแล้วก็อีกท่านที่มาสักครู่นี้คงไปทำธุระส่วนตัวเดี๋ยวจะได้มีโอกาสแนะนำกันต่อไป นะครับส่วนคุณครูที่โรงเรียนวันนั้นได้แนะนำกันแล้วคงคงรู้จักกันหมดแล้วเนาะในการได้กล่าวต้อนรับ คุณครูคนใหม่ของเราแล้วก็กล่าวความรู้สึกที่ในการต้อนรับวันนี้เรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการการสถานศึกษาของเรา เรืออากาศโทปรีดาธาราเพื่อนครูบาอาจารย์เราได้มาแสดงความยินดีต้อนรับน้อง ลูก หลานเลย อาจารย์ คุณครู เดี๋ยวถ้าพูดผิดต้องใส่โดนทำโทษเลยปวรรณรัตน์ ร่องมะรุดหรืออาจารย์บน นะถูกต้องนะถูกต้องเลยเขาจะสี่เขาจะไหวข้าราชการครูเราเนี่ย ก็เตรียมตัวรับสี่สิบไปได้เลยนะ
แล้วก็คงรู้จักกับน้องเรืออากาศโทปรีดาซึ่ง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนนะครับ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาได้กล่าวต้อนรับคุณครูปวรรณรัตน์ ร่องมะรุดเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์เกษมครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับวันนี้ พูดไม่ค่อยเก่งเลยครับจริงแล้วยินดีต้อนรับนะครับ คุณครูคนใหม่ของโรงเรียนเรานะครับเนื่องจากว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนเราก็ ขาดบุคลากรไปหลายท่านเนื่องจากเกษียณอายุราชการตามวาระของท่านไปนะครับก็ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
สวัสดีคุณครูทุกท่าน และน้องที่มาใหม่ คือชัฏฝางเนี่ยผมก็เคยไป จำได้ใช่ไหมหนู เออเคยไปตรวจขั้นที่ห้าของสำรอง ตอนนั้นผอ.พิชัยก็พาไปเลี้ยงตามป่าไปกินแย้ ตอนนั้นครูปิ๊ดรู้จักไหม เออครูปิ๊ดดูแล เออครูปิ๊ดนะดูแลตรงนั้นก็ไปเป็นคนหันคามาก่อนคือไปสอนที่นั่นมานะ ก็โรงเรียนของเราสำโรงเนี่ยเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนน้อง
ท่านก็เสียดายอยู่แต่แต่ด้วยความที่ท่านเข้าใจว่า เรามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบท่านก็เลยเข้าใจให้มา <laughs> แล้วก็ มามาเจอผอ.บงกฎอะค่ะวันที่มารายงานตัวค่ะค่ะประทับใจผอ.ที่ผอ.เป็นคนพูดเก่ง เราเรื่อง
พูดเก่ง
ผอ.พูดเก่งเล่าเรื่องชีวประวัติตัวเองให้ฟังค่ะ ก็เหมือนเหมือนเหมือนพ่อนะคะผอ.ค่ะ ค่ะก็ก็ คณะครูที่โรงเรียนดอนรังนกก็เป็น เป็นเหมือนพี่ใหญ่นะคะ <laughs> เป็นพี่ใหญ่ที่คอยคอยดูแลคอยดูแลหนูนะคะ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นความรู้สึก ของคุณครูของเรา นะครับ น้องมนเนี่ย
ลาประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูนักเรียน ศิษย์เก่าทุกรุ่น แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีครับที่มาร่วมงาน ในการต้อนรับปีใหม่ร่วมใจ
ประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ลำดับสามนะคะเด็กหญิงดวงกมลเหรียญทองนักเรียนศึกษาประถมศึกษาชั้นปีที่ห้าค่ะ นะคะ อยากชมกันแล้วนะคะเด็กๆของเราก็พร้อมที่จะแสดงแล้วนะคะขอเชิญชมการแสดงชุดที่หนึ่งได้เลยค่ะ อ่าอยากชมกันแล้วนะคะชุดที่หนึ่งนะคะชั้นอนุบาลหนึ่งสองนะคะเป็นชุดรวมกันเลยนะคะ อ่าพร้อมหรือยังนักแสดง เราในโรงเรียนวัดดอนรังนกนะคะ อ่าใครใบเดียวไม่พอต้องการสองถุงบอกเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ เอาให้เต็มที่เลยนะคนนี้เรายิ้มหวานเลยนะคะ คนนี้ก็ตื้นตันใจพูดอะไรไม่ออกเลยนะคะอ่าอ่ะอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่าดีใจเด็กๆของเราดีใจนะคะท่านผู้ปกครองก็คงไม่แพ้กันนะคะดูจากหน้าแล้วก็คงดีใจเหมือนกัน
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่